ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาต่อแขนเสื้ออีกชั้นหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเตรียมขึ้นระบายนะคะ ค่ะ แขนเสื้อชั้นสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะขึ้นระบายเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็จะต่อ4ดอกเหมือนเดิมค่ะ ดอกที่1ก็จะตรงนี้นะคะ เข้า3กลีบค่ะ 1 2 3 ตรงนี้นะคะ ขอหมุนมานิดนึงค่ะ ก็ต่อกลีบแรกเลยนะคะ ขึ้นโซ่3 แล้วก็ถัก5หลักเหมือนเดิม นี่เป็นหลักที่2นะคะ 3 4 5 เสร็จแล้วก็ไปต่อเลยนะคะ โซ่1 ต่อกลีบแรกตรงที่ยื่นออกมานี่เลยนะคะแล้วก็โซ่1ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ถักหลักที่6 7 8 9ค่ะ ห่วงต่อไปเป็นตัวเชื่อมงานนะคะ ขึ้นหลักที่1โซ่1 แล้วก็ไปเชื่อมกับชิ้นหลัง โซ่1 แล้วก็มาถักหลักที่2ต่อนะคะ ต่องานกลีบที่2ค่ะ ขึ้น5หลัก โซ่1ไปต่อที่ชิ้นหลังนะคะ โซ่1 แล้วก็มาถักชิ้นหน้าต่ออีก5หลักค่ะแล้วก็ห่วงต่อไปเป็นตัวเชื่อมงานค่ะ หลักที่1 แล้วก็โซ่1 ไปเชื่อมด้านหลังนะคะ โซ่1 แล้วก็มาเชื่อมที่ด้านหน้า เสร็จแล้วไปกลีบที่3ค่ะ ขึ้น5หลักแล้วก็โซ่1ไปต่อที่ชิ้นหลังนะคะ แล้วก็โซ่1มาต่อชิ้นหน้า อีก5หลัก ค่ะดอกที่1นะคะ จุดเชื่อมต่อ 3กลีบ เสร็จแล้วที่เหลือนะคะ ก็ถัก วนไปได้เลยค่ะ ไม่มีจุดเชื่อมต่อแล้วนะคะ ก็วนไปจนจบงานได้เลย ห่วงต่อไปก็เป็นตัวเชื่อมลาย เสร็จแล้วห่วงต่อไปจะเป็นกลีบที่4นะคะ ขึ้น5หลักแล้วก็โซ่2หลักที่6 7 8 9 10แล้วก็ห่วงต่อไปก็ เป็นตัวคั่นลายนะคะ ตัวเชื่อมลาย ค่ะ แล้วกลีบที่5นะคะ วนไปจนจบงาน กลีบที่5ขึ้น5หลัก โซ่2นะคะ แล้วก็ขึ้นอีก5หลัก ต่อมาก็เป็นห่วงตัวเชื่อมลายค่ะ เหลืออีก1กลีบนะคะ กลีบที่6วนมาที่กลีบที่6นะคะ คั่นด้วยโซ่2แล้วก็ต่ออีก5หลักที่ห่วงเดิม เสร็จแล้วห่วงต่อมาก็เป็นตัวเชื่อมลายหลักที่1โซ่2ขึ้นหลักที่2ค่ะ เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อกับที่จุดเริ่มต้นงาน ดึงไหมผ่านแล้วก็โซ่1แล้วตัดไหมเก็บงานนะคะ ดอกแรกนะคะ ชั้นนี้ก็4ดอกค่ะ ดอกที่1ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาต่อดอกที่2นะคะ เก็บงานก่อนนะคะ